ใบบุญกำลังหัดคลานแล้ว เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้ จากตรงนี้ มาถึงตรงนี้ ก็ประมาณสักเมตร 20หัดคลานไปไหนต่อไหนด้วยตัวเองแล้ว ใบบุญจ๋า ใบบุญจ๋าทำอะไรจ๋า ฮะ ใบบุญทำอะไร ทำอะไรจ๋า ฮะ บอกคุณทวดหน่อยบอกคุณทวดหน่อยทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ คานเองหาสิ่งที่อยากได้เองแล้วทีนี้ แต่คานสี่ขายังไม่เป็นตอนนี้ใช้ แขนดึงไปข้างหน้าขาถีบไปข้างหลัง ดูสิใคร ทำอะไรอยู่ ฮะ บุญจ๋าบุญ ไอ้บุญ ใส่ไปแล้วไม่เอาค่ะ <laughs> ไม่เอา <laughs> มันสกปรกลูก มันสกปรกอ่ะนี่ดูอยู่ตรงนี้นี่มาเอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เอาได้ไหมเอาได้ไหม เอาได้ไหม <laughs> คานเองแล้ว โอ้ยเข้าปากอีกแล้ว ลองขึ้นไป อยู่บนจระเข้นู่นอยู่แถวนั้นนะไปแล้วลองดู เร็ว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 จระเข้อยู่นั่นเร็วนี่เร็วเร็วเร็ว เร็ว ไม่เอาใส่ปากนะคะ เอาซองมือถือนั่นแหละค่ะดีกว่าไป อาจารย์เด็กน้อยกับดอกไม้ เด็กน้อยกับดอกไม้ค่ะ ใส่ปากอีกแล้ว เอาเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะไปไหนอีกล่ะ ฮะจะไปไหนอีกล่ะ สัก ระยะหนึ่งไม่รู้ จะคลานได้สี่ขาเมื่อไหร่แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มที่จะ ขอมือเพื่อพยุงตัวขึ้น พอขึ้นเสร็จสักพักก็จะก้าวเดินตอนแรกก็ยงยะยงโย่นะ แต่ตอนนี้เริ่มก้าวได้แล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่